รอแห้ง
สวัสดี เพื่อนๆนะในเฟซทุกคนนะ วันนี้มี ของบางอย่างแปลกๆจะมาถามเพื่อนๆนะ เดี๋ยวมาดูกันเดี๋ยวมาดูกัน
ไม่ต้องเอายาวมาก
มาดูกันตามมาตามมา
จะเอาเสียงอะไรจะทำยังไงก็ไม่รู้
มาดูกัน
นะ นี่ นี่ขอให้ปอกไปปอกไป
อันนี้ ของสิ่งเนี้ยได้มาหลายปีแล้วเป็น สิบเกือบ10 ปี10 กว่าปีแล้ว คือว่าเจ้าของ เดิมเขาเนี่ยเขาตาย ได้มาเมื่อสมัยครั้งตอนนั้นเป็นสัปเหร่ออยู่นะเป็นสัปเหร่อ แล้วเจ้าของเขาตาย ของเขาตายก็ ทางบ้านเขาเมียเขาไม่รู้จะเอาไป ไหนเขาไม่รู้ ทำยังไงเขาก็เลยให้มานะ ของนี้มัน ที่ได้มาเขา เจ้าของเนี่ยเขาเป็นหมอโบราณหมอพวกรักษาสมุนไพรพวกเป่ามนต์คาถาอะไรทำนองนั้นนะ ตอนนั้นผมอาชีพสัปเหร่อ ไปทำศพ ผัวเขาตายเมียเขาเลยยกให้มา นี่เรามาดูกันนะว่ามันคืออะไร บอกกันเลยมันเป็นหินนะ หินแปลก หินแปลก นะดู ลักษณะหินเนี่ย มันจะมีแวบแวบแวบเหมือนเพชรอะนะเหมือนเพชรที่ว่าเจียระไนแล้วอ่ะมันจะเม็ดมันก็จะเล็กกว่าเม็ดข้าวโพดหน่อยแต่มันจะเกาะกันเป็นก้อนนะเกาะกันเป็นก้อน นี่ด้านล่างจะเป็นหินกาบหรือหินอะไรธรรมดา แต่นี้เพชรก้อนนี้มันมาเกาะอยู่ก็ไม่รู้มันคืออะไรแต่ เขาว่าเพชรมันแข็ง นะเพชรมันแข็งนี่จะลองนะจะลองให้ดูแต่ไม่รู้มันเป็นหินอะไรนะจะลองเอาขวด อะไรมาสักขวดนึงอ่ะ อันนี้ขวดนะ
อันนี้คนเดียวเลย
ขวดนี่ ไม่มีรอยอะไรนะ เอาใบมีดตัดเหล็กมาใบมีดตัดเหล็กใบมีดตัดเหล็กมันหักแล้วนะแต่มันก็มีความแข็ง อยู่ นี่จะมีฟันมันเหลือหน่อยใบมีดตัดเหล็กจะมาถูนะถูขวด นี่นะถูกดถูหลายๆครั้งนะหรือจะเอาข้างปลายแหลมนะถู กรีดนี่ไม่เป็นรอยนะไม่เป็นรอยเลย ทีนี้ ไอหินที่ว่าเหมือนเพชรเหมือนพลอยเนี่ยที่มันเกาะอยู่กับหินเนี่ย มันก็มีความแข็งเดี๋ยวจะลองให้เพื่อนๆดูนะจะเอามันเอายอดตุ่มจะมีตุ่มแหลมๆทุกตุ่มเนี่ยเดี๋ยวจะลองกรีดขวดให้ดูนะ จะลองกรีดขวดนะกรีดไม่ต้อง แรงมากเบาๆ นะ จะกรีดอีกทีนึง นะ มันแข็งมากอ่ะนะดูมันแข็งมากก็ยังเป็นร่องรอยอยู่นะร่องรอยกรีดแล้วไม่ได้กดแรงกลัวมันเดี๋ยวเพชรมันจะ ไอหินเดี๋ยวมันจะหักหลุดไปนะมันแข็งแรงมาก ก็สงสัยว่ามันคืออะไรแต่ว่า ลักษณะมันเหมือนจะ มีอายุนานมากทีเดียวอ่ะนะมันถึงจะเกิดเป็นอย่างธรรมชาติมันเป็นอย่างนี้ได้ นะก็เลยอยากจะถามเพื่อนๆหรือว่าผู้รู้ดูว่า มันคืออะไรสิ่งเนี้ยนะธรรมชาติก็สร้างมานะวับแวบวับแวบนะ มันเกาะอยู่กับก้อนหินนะ ใครเพื่อนๆรู้ก็ลองบอกมานะว่ามันคือหินอะไรนะ อันนี้ละ